อย่างที่ว่าไว้นะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับ ตรงเวลาเป๊ะเลยบ่ายสองนะครับต้อนรับไปถึงคชาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคชาครับผมอีกหนึ่งรอบ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย วันนี้ได้ยินข่าวว่าทักทายแฟนคลับทั่วประเทศเลย
ครับผมวันนี้ก็มีคิวโฟนอินนะครับ
ใช่ไหม
เลยถึงสี่ทุ่มเลยครับวันนี้
แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะ Gift Angel เราได้คิวบ่ายสองพอดีเลย
บ่ายสองพอดีเลยนะเออ
เน่น่าจะตรงกับซิงเกิลนี้ด้วย เดี๋ยวถามก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยช่วงนี้งานเยอะมากเลย
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับทุกวันอยู่ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยกับเอ่อในส่วนของช่วงนี้นอกจากมีงานเพลงใหม่ออกมาแล้วใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็มีงานทัวร์ต่างๆด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างเราได้ไปเจอกับแฟนคลับทั่วประเทศ
ก็ได้ไปเจอแฟนคลับตามที่ต่างๆครับก็รู้สึกดีใจฮะที่ที่มีหลายๆคนนะฮะฟังฟังเพลงของคชาอยู่ฟังบ่ายสองบางคนบอกเอ้ยชอบบ่ายสองมาก
ครับผม ใช่ไหมนะครับ มีกำลังใจทั่วประเทศเลยน่าน่าอิจฉามากๆเลยเนาะ
ใช่ เออ
ทั้งหล่อทั้งมีกำลังใจทั่วประเทศแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเอ่อได้ยินข่าวว่าล่าสุดนี้เพิ่งไปทริปเกาหลีมาด้วย
ใช่ครับผมเพิ่งไปทริปเกาหลีมาครับ
เป็น เป็นยังไงบ้างเอ่ย
หนาวครับ
หนาวใช่ไหมมี
ก็เลย
เอ่อมีภาพสวยๆมาฝากแฟนคลับด้วย
ก็มีภาพสวยๆครับระหว่างที่อยู่ระหว่างทริปนะฮะก็มีถ่ายรูปลง Instagram ให้ให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับผมไปกับใครเอ่ย
ไปกับเต๋าครับผม
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมวันนั้น
สนุกดีครับ
ครับ ได้ไปเอ่อซื้อของซื้อของช้อปปิ้งอะไรกลับมาฝากไหม
ก็ไปกับเต๋าก็ไปซื้อก็มีซื้อของฝากกลับมามีส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เต๋าซื้อนะผมไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมเต๋านี่ก็นักช็อปเลยใช่ไหม <laughs> นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับเอ่อกลับมาเป็นไงบ้างสภาพอากาศที่นู่นแล้วกลับมาที่อุดรเอ่อกลับมาที่ประเทศไทยก็ร้อนเลย
ก็ร้อนเลยครับ
มาเจอฝนด้วยใช่ไหม
ใช่ยังปรับตัวได้อยู่นะ
ใช่ไหมมีน้องๆฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะนะครับ ก่อนที่จะไปถึงแฟนคำถามของน้องๆแฟนคลับเนี่ยที่เอามาฝากไว้ทางแฟนเพจเนี่ยแต่อันดับหนึ่ง Gift Angel ถึง ห้า สัปดาห์เต็มก็คืออ่าแค่ของเลียนแบบ
ครับผม
น่าจะโดนใจผู้ชายหลายคนที่โดนผู้หญิงเอ่อเขาเรียกว่าให้เป็นแค่
ใช่
ความรู้สึกดีใช่ไหม
ผม
นะอะไรประมาณนั้นแล้วก็มาจนมาถึงซิงเกิลนี้ซิงเกิลนั้นเพลงช้าใช่ไหมครับ
ตอนนั้นการแค่ของเล่นแบบเพลงช้าครับ
ครับผมจนมาถึงซิงเกิลนี้ได้จังหวะสนุกสนุกกับซิงเกิลที่ชื่อว่า
บ่ายสองครับ บ่ายสองบ่าย
บ่ายสองต้อนรับบ่ายสองด้วย
เอ
นี่นะครับบ่ายสองเป็นยังไงบ้างครับซิงเกิลนี้
ซิงเกิลนี้นะครับก็เป็นเพลงเร็วครับผมผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะฮะที่ที่อ่า
ครับ อ่าฮะ
เพลงเร็วแล้วก็เนื้อหาเพลงเกี่ยวกับการคิดถึงการคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วครับผม
ครับผม
ผมว่าแฟนคลับผมละกลุ่มหนึ่งแหละที่ชอบแล้วคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะเพลงมีจังหวะสนุกสนุกแล้วก็ยังได้พี่ว่านธนกฤษนะฮะรุ่น
ใช่ไหม ครับผม
เองมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับมาเขียน
ใช่ไหม
ด้วยฮะ
อ่าฮะเอ่อในส่วนของสไตล์เพลงนี่ออกไปทางพี่ว่าน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ ฟังเพลงนี้เราคิดถึงเพลงเอ่ออยู่บำรุง
อ๋อใช่ครับ
ไหมใช่ไหมคล้ายๆกันนะครับบ่ายสองนะครับเนื้อหาของเพลง
ครับ
เราเห็นเพลงนี้ในครั้งแรกของโจทย์เพลงเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ รู้สึกท้าทายเหมือนกันครับเพราะว่าเพลงที่ผ่านมาเป็นเป็นเพลงช้าเนาะเป็นเพลงอกหักครับผม
เพลงช้า อ่ะฮะ ครับผม
พอเปลี่ยนมาเพลงนี้เราต้องเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเป็น เป็นคนอารมณ์ดีเป็นเอ่อ เป็นการที่อยากจะบอกคิดถึงใครสักคนหนึ่งเราต้องเราต้องนึกเอ๊ะ คนที่เขาแบบอารมณ์ดีหรืออยากจะบอกคิดถึงใครสักคนหนึ่งเขาจะนึกถึงอะไรกันบ้างก็นั่งทำกันบ้าน
ใช่ไหม นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คชาเนี่ยร้องแต่เพลงช้ามาตลอดเลย
ใช่ครับ
น่าจะอ่า ทุกคนน่าจะเห็นคชาในรูปแบบของเพลงช้ามาเพลงซึ้งมั่งเพลงรักมั่งจนมาถึงเพลงมีจังหวะสนุกสนุกแบบนี้เนี่ยนะครับคชามีการปรับตัวยังไงมั่งเอ่ยกับซิงเกิลนี้
ครับ ก็มีการปรับตัวยังไงสำหรับซิงเกิลนี้ใช่ไหมครับก็อย่างที่ได้บอกไปว่าเราร้องเพลงช้ามาเยอะแล้วพอมาถึงเพลงเร็วปั๊บ
ครับผม ครับ
พูดถึงเรื่องการร้องเราต้องร้องให้กระชับขึ้นฮะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเป็นเพลงเร็วแต่เรายังร้องในวิธีการร้องของเพลงช้าอยู่เพลงก็จะออกมาย้วยออกมายืดมันอาจจะจะฟังไม่กระชับเท่าไหร่
ใช่ไหม นะครับในส่วนตัวคชาเองชอบอ่า อ่าในส่วนของเพลงช้าหรือเพลงเร็วเอ่ย
ในส่วนตัวคชาปกติเป็นคนชอบฟังเพลงช้าครับแต่
อ่ะฮะ ใช่ไหม
แต่มันก็มีบางอารมณ์เหมือนกันนะครับที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงเร็วเราอยากจะลุกขึ้นมาสนุกบ้างอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับผมอ่าฮะผ่านไปแล้วสำหรับซิงเกิลที่ชื่อว่าบ่ายสอง
ครับ
นะครับแน่นอนเลยนะครับสำหรับในส่วนของ feedback เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ปล่อยออกไป
ก็กระแสตอบรับดีครับ
ครับผม
แฟนคลับผมก่อนเลยแล้วกันหลายๆคนที่ เคยบอกมาว่าอุ้ยอยากฟังเพลงเร็วจังเลยคชาเมื่อไหร่จะร้องเพลงเร็วเนี่ยเขามีโอกาสได้ฟังเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็หลายๆคนยังติดใจ
ครับผม ครับผม
เอ็ม วี เอ็ม วีเพลงบ่ายสองก็ได้ปล่อยออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะฮะ
อือฮึ ครับผมหลายๆคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะว่าเอ็มวี
ครับ
นี้น่ารักมากเกี่ยวกับอะไรครับ เอ็ม วี ครับ
เอ็ม วี ก็เกี่ยวกับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากคชามีแฟนคลับใช่ไหมเราเปลี่ยนไปเป็นแฟนคลับเขาบ้าง
อ่า ใช่
คอยติดตามคนที่เราแอบชอบอยู่ว่าเอ๊ะวันวันหนึ่งนี่เขาจะไปไหนบ้างแล้วก็ทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการปลอมตัวเพื่อให้ได้เข้าไปใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ ครับผม อื มทำไมต้องเป็นบ่ายสองไม่เป็นบ่ายสามบ่ายสี่ไม่ได้เหรอ
เพราะถ้าเป็นบ่ายสาม เราจะไม่สามารถมองถึงตอนเย็นได้ถ้าเป็นบ่ายสองเราก็จะได้แอบมองถึงตอนเย็นได้ไงฮะ
ใช่ไหม โอ้ใช่ไหมเราถึงแอบมองตอนเย็นได้ก็เลยต้องเป็นบ่ายสอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่เป็นสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
ว่าดึกไปผมว่าเข้านอนดีกว่าครับตอน
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมนะครับนี่คือหนึ่งเพลงมีจังหวะสนุกสนุกจากน้องคชาด้วยบรรยากาศในการถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ย เอ็ม วี มีใครเป็น produce ให้
สำหรับ เอ็ม วี นะครับก็ได้พี่เสือครับจากเอช
ครับผม ครับ
เป็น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 ผู้กำกับ เอ็ม วี ให้ฮะแล้วก็
ครับผม
การถ่ายทำ เอ็ม วี วันนั้นเปลี่ยนหลายชุดมากก็อย่างที่ได้บอกไป
อืมถ่ายทำที่ไหนเอ่ย
ถ่ายทำที่อ่าเขาเรียกว่าธัญญาพลาซ่าครับ
ครับผมมีแฟนคลับไปให้กำลังใจไหมครับวันนั้น
อ๋อวันนั้นไม่มีครับเป็นเป็นเป็นไม่ได้บอกแฟนคลับไว้ไม่ได้ลงอยู่ในตารางงานนะฮะ
ไม่มี อ๋อ อ่าเรากะเซอร์ไพรส์ตอนเอ่อ เอ็ม วี ออกเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่นะครับผมก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งเพลงที่คชานำเสนอเลยเพลงนี้นะครับซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วครับของชีวิต
เอาเป็นซิงเกิลที่สองครับผม
เป็น เอ่อเป็นซิงเกิลที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับที่อุดรธานีของเรายังมีแฟนคลับถามเข้ามาอีกเยอะเลย
ได้เลยฮะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสดๆเลยนะทางแฟนเพจด้วย
อะไร
นะครับทางแฟนเพจเดี๋ยวยังไงคชาถ้าเป็นไปได้เข้าไปตอบด้วยนะครับ
ได้ครับ
ฝากตอบนิดนึงเมื่อไหร่จะมาอุดรครับคำถามแรก
เมื่อไหร่จะมาอุดรใช่ไหมครับนั่นสิเมื่อไหร่จะได้ไปอุดรแต่ผมว่าปีนี้ต้องได้ไปแน่นอนแหละครับกด
ครับผม ใช่ไหม
ไปนะ
แฟนคลับที่อุดรถามหาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าคชามีกิจกรรมที่ Gift Angel ของเราบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับยังอยากมีอีกเรื่อยๆครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้างอ่าล่าสุดจำได้ไหมที่เรามาเจอกันที่ขึ้น
ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างวันนั้นแฟนคลับ
ก็ทุกๆครั้งที่ไป Gift Angel อุดรนะครับมีน้องๆที่เป็นแฟนคลับนะครับเป็นแฟนๆมา
ครับผม
ให้กำลังใจหรือมาเจอหน้ากันอยู่ทุกๆครั้งก็รู้สึกดีใจครับผมที่ไปอุดรทุกครั้งก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นฮะ
ครับผมเอ่อจำได้เอ่อจำได้มีทั้งตอนนั้นมีทั้งฝนตกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แฟนคลับก็แฟนคลับก็ บอกได้เลยว่าไม่หนีไปไหนเลย
นะอยู่ด้วยกันตลอดจนเสร็จสิ้นกิจกรรมเลย
ใช่ไหมยังอยู่เป็นเพื่อนคชากันไปในวันนั้นเราก็น่าจะจำความรู้สึกดีๆกันได้นะครับกับแฟนคลับที่อุดรด้วย
ครับ
มีทั้งน้องที่อะไรนะเป็นฝาแฝดที่มา
ใช่
ที่มาทั้งไปรับ
ไปส่ง
ทั้งสนามบินแล้วก็ไปส่งด้วยเป็นภาพที่น่ารักเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งคำถามครับ
ใช่ครับ ครับผม
เอ่อ ฝากถามคชาด้วยว่า เอ็ม วี บ่ายสองน่ารักมากชอบมากเลยนะครับจากเอ่อใช้แอสมินว่าอะไรนะ S Love หรือเปล่า
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะน้องคชาแล้วก็ได้ข่าวว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีอ่าซิทคอมด้วย
ใช่ครับ
ครับผมฝากได้เลยครับ
ก็เป็นละครเรื่องแรกครับทางฟรีทีวีของผมครับผมมีชื่อเรื่องว่า
ครับผม
My Melody ฮะสามร้อยหกสิบองศารักครับผม ก็เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นจะเป็นตอนแรกครับที่ตัวละครที่ชื่อว่าก๊วยเจ๋งซึ่งคชาเล่นเป็นก๊วยเจ๋งเนี่ยได้ออกให้ทุกๆคนได้ชมกันครับเสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งฮะยังไงก็ฝากติดตาม
ครับผม อือฮึ ครับผม
My Melody ด้วยครับ
ครับผมเอ๊ะเล่นเป็นอะไรนะก๊วยเจ๋งใช่ป่ะ
ก๊วยเจ๋งครับ
นะ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอย่าลืมติดตามมาด้วยละกัน
ตามด้วยนะครับ
งานเยอะช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเสียงไปเป็นอะไรไปอะไรประมาณนี้ความสดใสยังต้องอยู่เหมือนเดิม
แน่นอนฮะ
นะครับแล้วก็มีจากน้องอ่าน้องฝาแฝดที่อุดรนี่แหละนะครับก็อันนี้เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากนะครับฝากอ่าให้พี่คชาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสมาอุดรเมื่อไหร่เจอกัน
เจอกัน
แล้วก็บอกว่าเสื้อที่พี่คชาเซ็นให้ยังนอนกอดทุกวี่ทุกวันอยู่
เยี่ยมมาก
<laughs> นะใช่ป่ะ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วครับสำหรับในส่วนของการดาวน์โหลดครับ อยากจะได้ซิงเกิลของคชาไว้ แล้วก็ฝากข่าวสารทางอ่าทางค่ายด้วยนะครับ ทางไหนเอ่ย
ผมก็เพลงบ่ายสองนะครับแล้วก็ทุกๆเพลงของค่าย
ครับผม
True Fantasia นะครับสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับหรือว่าใครนะฮะที่ใช้โทรศัพท์ True Move H ครับผม
ครับผม
กดสองสี่ตัวครับแล้วกดโทรออกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็บอกพี่โอเปอเรเตอร์ครับว่าอยากได้เสียงรอสายเพลงบ่ายสองเพลงแค่ของเลียนแบบแล้วก็ทุกๆเพลงหรือหลายๆเพลงของค่าย True Fantasia ครับบอกได้เลยฮะ
ครับผม อ่าฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ได้เลย
ไม่ใช่คำถามวันนี้ก็คือทางน้องๆทางเว็บแคมนะครับ อยากจะให้พี่คชาร้องสด บอกว่าอยากจะมาร้องสดที่คลื่นแหละ แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ได้มา
ได้เดี๋ยว
นะครับ
ร้องให้ฟัง
โอเคร้องสดให้ฟังเลยนะครับ เคยฟังไปละแค่ของเลียนแบบยังไม่ได้ฟังบ่ายสองแบบสดๆเลยนะครับหนึ่งสองสามไปเลย
ในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ
โอ้โหน่ารักมากนะครับ ขอบคุณมากครับคชาครับ เอ่อ เดี๋ยวให้ฝากกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันกับซิงเกิลนี้ แล้วก็ในส่วนของช่องทางการติดตามทาง Facebook
ได้เลยครับ
ในทาง Instagram
ได้ครับ
นะครับผม ฝากเลยครับ
ก็แฟนๆที่อยู่ที่อุดรนะครับแล้วก็แฟน Gift Angel นะครับ
ครับผม
ไปสองปล่อยออกมาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะดาวน์โหลดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
ครับผม
ก็แฟนๆที่อุดรหรือ Gift Angel นะฮะใครที่เล่น Twitter ครับ
ครับผม
follow คชากันดีกว่า
ครับผม
ไปกันที่คชา follow กันที่คชา K A C H A underscore F แปด ครับผม
ครับผม
ก็ follow กันเยอะๆครับไปติดตามข่าวสารกันในนั้น
ครับผมอ่าฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ด้วย
ครับ ครับผม
ได้ข่าวว่าตอนนี้น้องๆรุ่นใหม่ใช่ไหมกำลังทัวร์อยู่ช่วงนี้
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเอ่ยคชาได้ติดตามไหมครับ
ก็มีโอกาสได้เจอบ้างครับ
ครับผมอ่าฮะเดี๋ยวก็อ่ะนี่เลยนะครับ เข้าประเด็นเลยไหนๆคชาเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในนักนักล่าฝันมาละ
ครับ
เคยประสบความสำเร็จมาแล้วทุกคนที่เป็นก็เรียกว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะล่าฝันอะไรประมาณนี้ก็อยากจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ครับ
ทำยังไงเอ่ยคชาให้คำแนะนำกับน้องๆนิดนึง
ก็อย่างแรกเลยนะครับต้อง
ครับผม
ต้องมีความอดทน
ครับผม
ต้องมีวินัยครับผม
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าอ่า ทุกๆคนน่ะจะมีจะมีทางหรือมีความถนัดของของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปฮะหาทางของตัวเองให้เจอหาสไตล์ของตัวเองให้เจอครับแล้วก็ที่สำคัญฮะเราจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีความเชื่อฮะ
ครับผม ครับ เราต้องมีความเชื่อก่อน
เราต้องมีความเชื่อเป็นของตัวเองเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ครับเราต้องศรัทธาในความเชื่อของเราฮะ
ครับผมอ่าฮะ ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคชาด้วยครับมีโอกาสเจอกันที่อุดรครับ
ผม แน่นอนครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม